อัปเดตบึงสีไฟ
อันนี้เป็นอะไรเรือ
เรือไททานิก
โจรสลัดหรือเปล่า
เรือ จระเข้ชาละวัน
ไปดูกันข้างบนเป็นยังไง อันนี้จะเป็นทางเข้าครับผมแนนเนรมิตอะไรนะ
แดนเนรมิตสามวัยรักกัน
แดนเนรมิต สามวัยรักกันนี่ ด้านในมีสระด้วยครับกำลังปรับปรุงอยู่ ตรงนี้น่าจะเป็นสไลเดอร์ลงมาใช่ไหม นี่น่าจะให้เด็กสไลเดอร์ได้
ก็ไปดูวิวด้านบน
จ้ะ ไปดูกันทางขึ้นใช่ไหม
บันไดลิง
บันไดจริงอยู่ตรงนี้ ฝั่งนู้นเป็นหอดูนก
ดู วิว
หอดูนกดูวิวตรงนี้ก็เป็นเนินไว้ให้เด็ก วิ่งสไลเดอร์กันครับนี่ ขึ้นไปดู เรือโจรสลัด ขึ้นมาดูบรรยากาศบึงสีไฟครับ
รู้ว่ามีอันนี้กันร้อน
บรรยากาศดีครับ ตอนนี้ก็จะเห็นเขาปั่นจักรยานกันนะครับนักปั่นมืออาชีพนักปั่นสมัครเล่นครับ นี่ก็จะเป็น BMX มีทั้ง BMX มีทั้งขาไถครับ <laughs> ขาไถ
หาทางด้วยขายกล้อ
ยกล้อเฉยเลยอะ สุดมากเลยอะ นู่นขาไถของจริงมาแล้วนั่นนะ มาแล้วจ้าขาไถ <laughs> สนุกเขาแล้ว
ดูไงล่ะเข้าโค้งเร็วมากเลยตัวเล็กนี่นะ พลิ้วเลยอ่ะ
หิวมาก มาเร็วมากเลยดูคันนี้ เป็นไงเล่า
ดูคันนั้นด้วยเด็ก
ฟิวฟิวเลยอะ นอกจากปั่นจักรยานและก็นอกจากการเดินออกกำลังกาย ยังมีกิจกรรมให้เล่นอีกเยอะครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็น พายเรือยาวครับ ฝีพายเขาก็จะมาฝึกซ้อมพายเรือ นอกจากเรือยาวแล้วก็ยังมีเรือคายัก นี่ เขาก็มาฝึกซ้อมกัน นี่ครับบรรยากาศยามเย็นก็จะสวยงามประมาณนี้ครับ พามาดูบรรยากาศยามเย็นของบึงสีไฟครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ